โอ้อันนี้ไม่ได้เลยนะนี่หนึ่งแพงมากสองไม่มีแก้ตัวด้วย อ่านี่ครับดูครับเราได้มาแล้วทำอะไร ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาเอาฟ้าหม่นมาที่สวนแล้วครับมาถึงเมื่อคืน เกือบเกือบห้าทุ่มนะครับเดินทางมาเจ็ดโมง นะครับมาถึงห้าทุ่ม ตอนนี้มาถึงสวนแล้วครับทีนี้เราจะทำงานแบบละเอียด ละเอียดถี่ถ้วนหน่อยเพราะของมันมีน้อยแล้วของราคาเนี่ยแพงมากไอ้แพงไม่เท่าไหร่นะครับตายแล้วไม่มีของอีกต่างหาก อ่าดูมือนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เราจะมาทำยังไงเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราจะมาบ่มก่อนครับมาหมกไว้เลย รดน้ำให้ชุ่มเพราะว่าถ้าเกิดเราลงแปลงเลยเนี่ยกลัวที่สุดคือมันมันไม่ละเอียดเท่ากับบ่มอย่างนี้เราดูตาเขาดิเนี่ย นี่มันคือมันไม่ใช่ตาธรรมดามันโคตรใหญ่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยนี่นี่ครับ เราเอามาไม่เยอะแล้วครับนี่ เออคิดว่ายังไง นั่นแหละครับเดี๋ยวเราโปะไปเรื่อยๆเอาเอาตรงนี้โปะก็ได้ โปะไปเลยมันก็จะได้ทำเป็น อ่าดูนะครับนี่น้ำหนัก ไอ โอ อาร์ นะครับนี่ถ้าส่งไปรษณีย์กันแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับหนักหนักเก้ากิโลครับแปดกิโลใกล้ๆเก้ากิโล ต่ออันนะครับนี่ ค่าไปรษณีย์ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืมเธอไปนู่นดิ
นั่นก็เก้าเก้าโลแปดโลเก้าโล
เธอ ก็บอกอ่ะเออ
ได้ไหมอ่าปล่อยเลยเออเก้าโลครับอันนี้โอ้โหอ้าว นี่ครับ นี่เอามาแล้ว ให้เห็นการทำงานเลยครับอ่าอันนี้เราพอหลังจากที่เรารองพื้นด้วยขุยมะพร้าวแล้วนะครับเราก็จะเอาขุยนี่โปะไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไป นะครับขั้นตอนต่อไปคือเราจะหมก หมักอบๆไว้เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ ขุยมะพร้าวครับใส่เลย วิธีการที่เราได้มานี่จะละเอียดหน่อยทุกทีลุงหยาบหยาบตายเรียบ ตายเรียบนี่คือร้อยเนี่ยบางทีเหลือไม่ถึงยี่สิบโอ้โห อันนี้ไม่ได้เลยนะนี่หนึ่งแพงมากสองไม่มีแก้ตัวด้วย อ่านี่ครับดูครับเราได้มาแล้วทำอะไร ไม่ต้องเสียดายนะเทไปเลยอันนี้เราก็จะ โปะด้วย ด้วยตัวขุยนะครับขั้นตอนนี้ โปะขุยหมดเลย เอาอีกหนึ่งถุงก็ได้ โปะขุยของกลางๆเลย
โปะลงนี่นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ลงไปเองโปะลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็เอา เอาผ้ากระสแลน ห่มให้มันอบ หลักการคืออบ อ่าเทเลย อันนะ อ่า ไหวไหม เอ้าเออถือนี่หว่าเออนั่นแหละ นั่นแหละเข้าไปเลย อ่า นี่นะครับขั้นตอนที่เราทำละเอียดมาก อ่าถ้าตายก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรแล้วครับทำละเอียดขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ตายหรอกเดี๋ยวท่องคาถาด้วยพุทธมะอาอุณโมพุทธายะเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรอิทธิโยพุทธสามณีมามะพุทธะสวาโหมเอ้าเหรอวะ น้ำให้ชุ่มครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วจะโปะอย่างนี้คาดว่าก่อนนะน่าจะเกินสิบวันเลย กว่ามันจะมีรากใหม่ออกมานะครับนี่ กว่าจะมีรากใหม่ออกมาถามว่ารดน้ำทุกวันไหมก็เดาว่าน่าจะสองถึงสามวันครั้งก็ได้เพราะมันมีความชื้นชุ่มอยู่ นะครับแล้วเราต้องการอบ ให้ชื้นแล้วก็อบครับแล้วรอรากใหม่ขาวๆออกมาถึงจะเอาไปปลูกหรือว่าบางท่านจะมาแบ่งปันก็ไม่ว่ากันแต่ว่าส่วนใหญ่ลุงจะหวังไปปลูกครับอ่านี่นะครับขั้นตอนนี้เราก็โปะครับ โปะให้มัน ให้มันมีความชื้น นะครับ นี่ได้ของมาแล้วนะครับนี่แค่วันเดียวนะครับตาปูดแล้วครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยตาปุบปูดปิปริแล้ว นะครับ นี่ตัว เราก็จะมา ให้มัน เขาเรียกบ่มแล้วกันนะครับให้มันปริก่อน ปริแล้วก็พร้อมปลูกอันนี้เรายังไม่อยากไปปลูกนะครับ อ่าก็จะ ขั้นตอนนี้ประมาณไม่กินเวลาไม่เกินสิบห้าวัน แต่ช่วงนี้หนาวนะครับนี่ลมลงหนาวเลยเราก็จะใช้ตัว รักษาความชื้นด้วยอบมันอะนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้เราจะอบ ขั้นตอนนี้เราก็โปะครับ โปะให้มัน ให้มันมีความชื้น นะครับ นี่ได้ของมาแล้วนะครับนี่แค่วันเดียวนะครับตาปูดแล้วครับนี่เห็นไหมครับนี่ตาปุบปูดปิปริแล้ว นะครับ นี่ตัว เราก็จะมา ให้มัน เขาเรียกบ่มแล้วกันนะครับให้มันปริก่อน ปริแล้วก็พร้อมปลูกอันนี้เรายังไม่อยากไปปลูกนะครับ อ่าก็จะ ขั้นตอนนี้ประมาณไม่กินเวลาไม่เกิน สิบห้าวัน แต่ช่วงนี้หนาวนะครับนี่ลมลงหนาวเลยเราก็จะใช้ตัว รักษาความชื้นด้วยอบมันอะนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้เราจะอบ จะปิดครับ หลังจากเราให้ความชื้นให้ขุยมะพร้าวให้ความชื้นเราก็จะปิดอบไว้เลยครับ นี้เรามาดูไผ่ฟ้าหม่นพระแสงครับ สี่สิบ สี่สิบสองมั้งสี่สิบสองเง่าสี่สิบสามเง่า เอามาแล้วเนี่ยนะครับหลังจากมาถึงสวนเราแล้วเนี่ยเราก็มาหมักไว้ดูสภาพนี้นะครับในคลิปนี่คือ เรามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะวันที่ถ่ายคลิปวันที่ ห้า ยี่สิบแปดก็เจ็ดวันครับนี่ อบไว้เลยครับให้ความชื้นนะครับแล้วก็อบไว้อบคือร้อนๆเลยครับนี่เริ่มปริแล้วครับนี่ปริ ปริเยอะๆแล้วครับนี่แต่มันแค่เจ็ดวันเอง เราจะหมักต่อนะครับ หมักไว้อย่างเงี้ยน่าจะถ้าสวยๆนะน่าจะเดือนหนึ่ง นี่ ปริปริแล้วครับนี่ตา นี่นะ ปีตาก็เริ่มปริปูดปูดขึ้นมาแล้วครับ น่าจะเดือนหนึ่งนะ ถึงจะพร้อมปลูก แต่ถ้าเกิดยังไม่ปลูกเนี่ยเรามีต้นพันธุ์น้อยๆอย่างนี้ก็อาจจะไปใส่กระถางหรืออะไรต่อได้ นะครับ หรือว่าบางท่านขุดหลุมแล้วก็ ปลูกในส่วนของที่เราสามารถดูแลได้นะครับ ถ้าเราไม่สามารถดูแลเช่นอยู่ไกลๆเนี่ยไม่แนะนำเลยครับตอนนี้เพราะของมันน้อยครับ อย่าตายเด็ดขาด มาดูสภาพของไผ่ฟ้าหม่นพระแสงครับ รอบแรกที่เราเอามานี่ประมาณโดยประมาณนะครับใกล้ๆสี่สิบเง่า ก็เอาไปปลูกบ้างแล้วนะครับแล้วก็มันเวลาปลูกเนี่ยเราก็ ไม่ได้เอาที่มันแตกทั้งหมดนะครับนี่ทีนี้ที่เหลือไว้นี่ก็คือส่วนที่มีบางท่านสั่งสั่งก็คือโอนตังมารอเลยเนี่ยเราก็เขาบอกแต่ทีนี้แต่ละท่านบอกว่าไม่รีบขอให้ดีก่อนอ่ะให้ดูครับหนึ่งเดือนครับแต่ลุงกะในใจว่าถ้าจะเอาสวยคือต้องสองเดือนขึ้น ขึ้นนะหมายความว่าสอง สาม สี่เดือนอะไรก็แล้วแต่แต่สองเดือนเนี่ยเป็นอย่างต่ำแต่นี้ดูดูสภาพหนึ่งเดือนก่อนนะครับ ก็กำลังให้มองว่าไม่ มันไม่แตกไม่อะไรทุกอันที่ลุงเอาไปปลูกแล้วบางทีมันอ่อนเกินแม้แต่เจ้าของเขาก็บอกอย่างนี้อย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยคล้ายๆเหมือนจะอ่อนเกินคือมันยังอวบอวบน้ำอ่ะแต่ลุงก็ไปเอาแล้วฝนนะแต่ทีนี้ถ้าจะให้สวยเลยก็คือไปขุดประมาณสักอีกสักเดือนข้างหน้าประมาณสักกุมภาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ปลายมกราน่าจะดีกว่าแต่ชุดนี้ก็รอดแล้วครับสำหรับท่านที่สั่งมาแล้วไม่รีบนะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลุงก็จะต้องส่งให้แล้วแต่รออีกสักหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับนี่ ข้างล่างเนี่ยรากใหม่ยังไม่ค่อยออกนะครับเพราะลุงดึงมาแล้วนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้ก็เหลือสภาพนี้ก็เราก็ ลุ้นไว้แต่ว่ายังไงลุงกำลังมีความคิดว่าอันนี้อย่างเงี้ยเสียยังดูนี่ดูนี่ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเสียเหลืองเห็นป่ะนี่ ก็กำลังคิดว่าจะต้อง คือเสียหมายความว่านี่แหละเราก็เลยถึงไม่อยากส่งก่อนไงนี่อันนี้ก็อันนี้น่าจะดีนี่นี่เห็นไหมอันนี้ดี ก็รออีกสักนิดนึงสำหรับท่านที่ใจเย็นๆเนี่ยเอาให้ติดก่อนแล้วถึงจะส่งกัน นะครับ อ้าวลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสภาพไผ่ฟ้าหม่นพระแสงหนึ่งเดือนหลังจากที่เรารับจากมิสเตอร์เคมานะครับนี่ อ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนตัวอย่างก่อนถ้าจะให้สวยเลยก็คืออ่าย้ำอีกทีหนึ่งฤดูกาลที่เหมาะสมในการขุดเหง้าเนี่ยมันต้องประมาณสักอ่ากุมภาอ่าหรือว่าปลายมกราก็พอไหวนะครับซึ่งเราอาจจะรวบรวมพลังไปอีกสักรอบหนึ่งนะ นะแต่สำหรับท่านใดที่อยากไปเห็นหน้าตาไปเห็นด้วยตัวเองแท้ๆนะมีคอมเมนต์มาหน่อยครับ เพราะว่าไงลุงก็บอกมิสเตอร์เคเหมือนกันว่าเอออาจจะสามท่านห้าท่านที่เป็นมืออาชีพอยากเห็นกอลุงจะไปอีกรอบหนึ่งแล้วไปดูด้วยกันนะครับเอาใครอยากไปตาม คอมเมนต์มาครับขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ